วันนี้นะเป็นยังไงบ้างยิ่งยงเลย
โอ้ก็เป็น ฤกษ์ดีครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่พวกเราได้ละครเรา on air ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสนุกแน่นอนครับ ใช่ไหมจ๊ะน้อง
ใช่ค่ะ
พระเอกพูดเลยลูกตะวัน
ครับก็วันนี้เป็นเรื่องดีอย่างที่ยิ่งยงบอกครับ 31 ก็ on เป็นตอนแรกนะครับ ก็ฝากติดตามละครมวยสดิ้งด้วยนะครับผม
ครับ
ผมน้องธัญญา
ค่ะเป็นละครที่ให้เสียงฮาเสียงหัวเราะค่ะ แล้วก็เป็นละครมวยซึ่งเป็นประเพณีไทยของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะได้เห็นฝีไม้ลายมือของพ่อพ่อพี่ๆนะคะ ที่ สืบทอดตำนานกันมาแบบสุดๆเลย ซึ่งบรรยากาศในกองก็สนุกมากๆ แล้วก็จะได้เห็นฝีไม้ลายมือของไม่ว่าจะเป็นพ่อสามารถพ่อสมจิต แล้วก็พ่อเขา ทรายเขาค้อค่ะ แล้วก็พ่อยิ่งยงเป็นนักมวย
ครับผมไม่ได้เป็นนักมวยครับ ไม่ได้เป็นนักมวยครับ เป็นพ่อนักมวยฮะ อ้าวพี่ละพูดหน่อยเร็ว
ค่ะ
ก็ติดตามกันได้นะครับ ช่วงเย็นนะ6 โมง
6 โมง
ถึงวันพฤหัสจันทร์ถึงวันพฤหัส
มวยสดิ้ง
มวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้า ขอพูดเรื่องอะไรนะ เรื่องมวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้าครับผม ขอฝากละครเรื่องนี้ไว้ครับผม
โอเคพี่สมจิตเป็นตัวแทนพี่นักมวยเป็นเรื่องนี้เป็นไงฮะได้มาเล่น
อ๋อต้องบอกครับว่าเรื่องนี้เราทั้งหมด 4 คนแล้วก็นักมวยหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องตุ้มนะฮะพี่มาศที่เขาทรายเขาค้อแล้วก็น้องๆน้องอีกหลายๆคนที่เป็นนักมวย เชื่อว่าละครนี้เป็นพระเอกเท่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นการรำครูมวยสืบสานศิลปะไม้มวยไทยครับซึ่งเป็นอัตลักษณ์และความเป็นไทย แล้วก็น้องๆอีกหลายคนโดยเฉพาะธัญญาเตะต่อยได้สวยท่าสวยมากเพราะฉะนั้นเราเน้นเรื่องนี้พวกเราสี่คนก็มีโอกาสได้ช่วยในเรื่องของการ train เรื่องการเป็นมวย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะสนุกในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมมวยไทย และก็ศิลปะแม่ไม้มวยไทย รวมไปถึงความรัก การ แค้นแล้วก็มีเรื่องราวของดราม่าและสิ่งหัวเราะนี่สำคัญแน่นอนที่สุดครับ
และ
ครบเรื่อง
มีนักแสดงของเรื่องต้องไปฝึกมวยเพิ่มเติมมีใครบ้างนะอยากให้เล่าให้ฟัง
มีครับก็เกือบทุกคนเลยครับที่ไป train มาก็จะมีการเวิร์กช็อปในการไปเรียนมวยที่ค่ายพงศิธานะครับ ก็จะไปเรียนกันทุกคนเลยมีทั้งพี่แขก็ไปธัญญาไปตะวันไปแล้วก็มีตังเมก็ไปบ้างครับถึงขายก๋วยเตี๋ยวในเรื่องแต่ก็ไปเหมือนกันมีไกด์มีอาตองที่ไปด้วยครับแล้วก็พอในซีนก็ได้เป็นซีนที่มีความเป็นมืออาชีพมาก เพราะว่าเราจะมีพี่ๆทุกคนอยู่ในซีนหมดเลยในเวลาเราถ่าย เวลาท่ามวยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะ
ท่ามวยอยากให้พระเอกออกมาเท่แล้วก็สวยงามให้ถูกต้องตาม ตามวิถีเป็นนักมวยจริงๆน้องตุ้มก็ได้ออกแบบเรื่องการ รำมวยไทยเนาะตุ้มเนาะ
ใช่
ครับรำมวยไทยเป็น
ท่าไหว้
ท่าสาวน้อยปะแป้ง
สาวน้อยปะแป้งนะครับเป็นท่าที่สวยมาก
แล้วก็พี่แขตัวละครของพี่แขก็ตลกสนุกมากค่ะพี่แขพูดหน่อย
เรียกด้วยเหรอ
โอ้นั่งอยู่
ก็ในเรื่องก็อย่างที่เห็นค่ะรับบทเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้ต่อยมวยเป็นอะไรมากมายค่ะ สนุกสนานแน่นอนค่ะ
ตัวป่วนเลยครับตัวป่วนตัวตึงด้วยเรื่อง
ตัวตึง
ค่ะตึงไปทั้งตัวเลยค่ะเพราะไม่เคยยืดก่อนแบบว่าได้ชกค่ะ
หูตึงยัง
คะอะไรนะ
ถามคุณจิมมี่หนะครับเป็นไงครับมา
ที่นี่มา
แสดงเรื่องนี้รับเชิญ
เชิญ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกที่ทางผู้ใหญ่ได้ให้โอกาสได้ลองมา ลองทำ สิ่งใหม่ๆในชีวิตอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามชมละครมวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้าด้วยนะคะเพราะว่าสนุกและครบรสแน่นอนค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะทางช่อง 8 เลข 27 นะคะ อย่าลืมนะคะเวลา6 โมงเย็นค่ะ
เวลารับชัยชนะเสร็จทำท่าไหนลูกท่าไหน
ก็ต้อง
เฮ้ยยัง
แล้วก็ อย่างนี้เลยค่ะ
ปอโนครับปอโน
พี่ปอ
ร้องเพลงประกอบด้วย
แน่นอน
อ๋อใช่ครับร้องคู่กับธัญญานะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าเห็นจากวันนี้แล้วทุกคนเหนือการควบคุมหมดเลยนะครับ สนุกแน่นอนเพราะว่าบรรยากาศในกองเราคิดว่าสนุกสนานกันมาก คือนอกจากเหนือจากบทแล้วมุกที่แต่ละคนเตรียมมาจากทางบ้านก็เต็มที่เพื่อคุณผู้ชมนะครับ ดังนั้น 31 พฤษภาวันนี้นะครับ ตอนแรกเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ให้ตะวันเป็นตัวแทนครับฝากละคร
ก็ฝากติดตามละครนะครับมวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้านะครับ วันนี้ on วันแรกนะครับ จันทร์ถึงพฤหัสนะครับ6โมงช่อง 8 กดที่เลข 27 นะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังที่แรกที่เดียวที่ True ID นะครับ ทั้ง 3 ช่องทางก็คือทางเว็บไซต์แอปพลิเคชัน แล้วก็กล่อง True ID นะครับผม